เดือนเพ็ญสวยเย็นเห็นอาราม นภาแจ่มนวลดูงามเย็นชื่นน้อยยามเมื่อลมพัดมา แสงจันทร์นวลชวนใจข้า คิดถึงถิ่นที่จากมาคิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยเนา เรไร ร้องดังฟังว่า เสียงเจ้าที่เฝ้าครวญหา ลมเอ่ยช่วยพา กระซิบข้างกาย ข้า ยังคอยอยู่ไม่นาน ไม่เลือนห่างจากเคลื่อนคลายคิดถึงไม่ไหวเมื่อเราจากมา กองไฟสุมควายตามข้อ คงยังไม่มอดดับดอกจันเอ๋ยช่วยบอกให้ลมช่วยเป่า สุมไฟให้แรงเข้า พัดไล่ความเยือกเย็นหนาวให้พี่น้องเรานอนหลับอุ่นสบาย ลมเอ๋ยช่วยเป็นสื่อให้ นำรักจากห่วงดวงใจของข้านี้ไป บอกเขาน้ำนา ให้เมืองไทยรู้ว่า ไม่นานลูกที่จากมาจะไปซบหน้ากับอกแม่ ให้เมืองไทยรู้ว่า ไม่นานลูกที่จากมาจะไปซบหน้ากับอกแม่ เอ๋ย สวัสดีค่ะ พบกับเพลินเพลินกับบีบี เพลงที่จบไปหลายๆคนรู้จักแน่นอนนะคะ ชื่อว่าเพลงเดือนเพ็ญ ตอนร้องก็เลยร้องตอนกลางคืน จะได้เข้าบรรยากาศกับเสียงเพลง เพลงเดือนเพ็ญเนี่ยพูดเรื่องราวของ คนไกลบ้านใช่ไหมฮะ อาจจะอยู่ต่างแดน นะ คิดถึงบริบทชีวิต ค่อนข้างจะเป็นชนบทนิดนึง ซึ่งก็ตรงกับบริบทชีวิตของคนไทย ซึ่งดีมากๆ สวยงาม อบอุ่น วันนี้เพลินๆกับบีบี อยากจะพูดถึง บุคคลท่านหนึ่ง ในไบเบิล ได้กล่าวไว้ว่าบุคคลท่านนี้ แท้จริง ท่านเป็นผู้สร้าง ดวงจันทร์ ท่านเป็นผู้สร้าง ที่โรแมนติกมาก เราจะเห็นว่าดวงจันทร์ เดือนหงายหรือเดือนเพ็ญก็จะมีแสงจันทร์นวลผ่อง ดวงอาทิตย์ ยามตกยามขึ้นก็งดงาม และที่น่าสนใจในไบเบิลได้กล่าวไว้ว่า ผู้สร้าง ดวงจันทร์นี้ ท่านรักเรามาก เพราะว่าท่านสร้างเราขึ้นมาด้วย ท่านสร้างจักรวาล ท่านสร้างดวงจันทร์ และสร้างโลกนี้ และในไบเบิลยังกล่าวอีกว่า เมื่อท่านเป็นผู้สร้างเรา ท่านจึงรักเรามาก ท่านสร้างเรามาอย่างมีวัตถุประสงค์ ท่านห่วงใยเรา คิดถึงเราเสมอ เหมือนในบทเพลงเดือนเพ็ญที่เราคิดถึงบ้าน ผู้สร้างท่านนี้ ห่วงใยเรา ปรารถนาอยากจะ support เราช่วยเหลือเรา ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ท่านจะอยู่กับเรา ท่านไม่เคยทอดทิ้งเรา คงจะดีใช่ไหมคะ ถ้าเรามีใครสักคนหนึ่งอยู่เคียงข้างเราเสมอ ไม่ว่าสถานการณ์ชีวิตเราจะเผชิญสิ่งใด มีท่านผู้หนึ่งสัญญาว่าท่านจะไม่ทอดทิ้งเรา และท่านเป็นผู้สร้างดวงจันทร์ สร้างโลก สร้างจักรวาล และสร้างเราเช่นเดียวกัน ท่านจึงมี power เพียงพอ ที่จะ support เราได้และช่วยเราได้ เป็นข่าวดีจริงๆใช่ไหมคะ ลองมาดูว่าครั้งต่อไป อ้อยเพลินพิศพินิจชัย เพลินเพลินกับบีบี จะมาแบ่งปันเรื่องราวในไบเบิลที่เกี่ยวเกี่ยวข้องกับเพลง อะไร พบกันใหม่ อี พี ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ